โอ้เก็บแล้วเนี่ย
อืม
<laughs> โตลงนะแต่ตอนนี้เริ่มเก็บกันแล้ว
โตลง3 ทุ่ม
ครับ อันนี้ไม่มีคนจะเดินให้
โตไปขายไอ้งานแข่งเรือเขาบอก
โอ้
กลางคืนเขาว่ามีอย่างหมอลำไป หรือคนละหมู่
นี่เราที่วันเกิดนี่
อืม
ไปไม่ได้หรอกของห้องไปต้องเขาไม่ได้
อืม
เพราะยัง ค่าที่แบบ
เนี่ย
โหด
โอ้
ถ้าไปขายก็ต้องไปเช่าที่ค่าที่นี่โอ้โห ตารางเมตรครับ
นอนอยู่บ้านดีกว่านะ <laughs> ขายอยู่แถวนี้ดีกว่า
ขาย ถ้าคนที่ไหนจะไปเดินเยอะแยะไม่ให้ไปซื้อของเราที่จะไปจ่ายค่าที่วันละเท่าไหร่ ก็ได้
เลยขายดีกว่า
จะโตอยู่แต่ผมยอมแล้ว เพราะว่าบุญอย่างกายชาติเอ้ยบุญบั้งไฟเอ้ย ค่าที่นี่
รถไปก็คาที่เนี่ยแหละ
ขาย คนขายในห้อง
เออ
คนมากตัวไกลมากขายของ งานบุญบั้งไฟขายของ10 วันยังหาค่าที่ต่างหากค่าน้ำไฟ
น้ำก็ไฟ ไส้เค็มน่ากินมากเลยครับ แล้วก็เป็นฮอทดอก เป็น พริกไทย ซอสมะเขือเทศ อันนี้มายองเนส ไส้หวาน ก็เผือกใช่ไหม
ครับ
อันเหลืองๆอย่าง
เหลืองเป็นวานิลลา
อันนี้ว่า
กลิ่นวานิลลากลิ่นเผือก หวานมันเหมือนกันแต่เพียงแต่เปลี่ยนกลิ่น คือความ เข้มหวานมันผมปรุงปริมาณเดียวกัน
อืม
เพียงแต่เปลี่ยนกลิ่น กลิ่นหนึ่งวานิลลากลิ่นหนึ่งกลิ่นเผือก
ไส้เค็มหอมหอม